ฮัลโหล อืม ว่าไง
เฮ้ยแกเย็นนี้ว่างมั้ยออกไปวิ่งกัน
เย็นนี้เหรอ
เออสักสี่โมงอะ
อืม ได้ได้ โอเค เราเจอกัน แกฉันนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วอะ
โอ๊ยแกยังไม่ชินอีกเหรอ
แกจะบ้าเหรอใครจะไปชิน ฉันทำงานมาเหนื่อยๆกลับบ้านมาก็ต้องมานั่งทำงานพอเวลาจะนอนก็นอนไม่หลับเพราะเสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ขอโทษนะหล่อนนอนกี่โมงเนี่ย
ก็ตีสี่ตีห้า
แล้วตอนคืน
ก็ทำงาน
ตอนคืนเวลานอนปะแก
โอ๊ยแกก็ฉันบอกแล้วว่างานฉันเยอะถ้าไม่ทำแล้วจะเอาอะไรกิน เฮ้ยช่างมันเถอะฉันก็แค่อยากนอนให้เต็มอิ่มเท่านั้นแหละ เออ แก ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
แกเป็นอะไรของแกอะ
เสียงมันดังนอนไม่หลับ
ก็ย้ายบ้านไหมแก
เอาดีๆเอาดี
เออแล้วจะให้ฉันเอาไงอะเออใช่แก วันนี้ฉันเห็นเว้ยโฆษณาของ SCG อะแกแกลองเอาไปดูดิ
ๆเหรอเออเดี๋ยวจะลองหาดู โอเคงั้นแค่นี้อะอืม
This song is from Wilbert's hard-to-find music library.
Preview.
Preview. Preview. Preview. Preview.